โอเคก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับอยู่กับผม EUEZXD JJ ก็อยู่กันใน เกม Roblox กับ map อะไรไม่รู้แต่ที่รู้เรามาอยู่ในช่วงทำกับผู้พาที่ เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับที่จริงแล้วไอ้คลิปเมื่อกี้ผมทำข้ามนะทำข้าม ผมทำข้ามนะครับ ก็ขออภัยด้วย นะ โอเคแบบนี้ไม่รู้มันทำอะไรได้ แต่ก็น่าจะสนุกแหละเอาเพื่อนมันมาเชิญมาเล่นนะ อุ้ย ว้าวว้าวว้าวตึ๊บตึ๊บ ไม่รู้ว่าภูอยู่ไหนแรกๆผมเข้ามาเป็น ก็เจอภู เอ้ย ภูแม่ไม่อยู่เลย มาเล่นแทนเนี่ย What the นี่นะครับ กูซื้อบอลลูนได้โบ้งพ่อตายเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูหยิบตะของได้ปะ เฮ้ยเฮ้ยหัวกูหัวกูหัวกูให้ หัวกูไปไหนเก็บบักแล้วเก็บบักเก็บบัก เฮ้ยหัวกู กูเจอที่อะไรมาเนี่ย หัวหาย โอเคเราเล่นกับภูแมปอื่นกันเถอะนะครับ นั่นนั่นนั่นมันขึ้นในแมปนั่นแหละ คือจริงผมจะมาอดแบบนี้ ก็บ้าเลย ที่จริงนะว่าจะมาอัดแมปอะไรรู้ไหมครับ แอดมิน แต่ตอนนี้ <laughs> ไอ้ภูไปไหนไม่รู้ไอ้ภูน่าจะหลับไปแล้วนะตอนนี้ อัดประมาณ สองทุ่มสิบสอง ก็รีบมาดูตอน เดี๋ยวเฮียก๊อตเหมือนกูเลยควาย มานะครับ FF ก่อน นั้น กดแล้วมันกันหมดแล้วนะครับ ก็ไม่อยากจะโม้นะกูรู้คำสั่งมาจากไหนไม่รู้มันคน เขียนชื่อเขียนกัน แล้วก็เป็นหน้าปากไทยเลย ไม่รับอะไรอ่ะ ใคร ทำอะไร อ๋อเล่นลิ้น MS ใช่ไหม I C E M S M S S ไปเลย MS อีเด็ก MS S อีเด็ก MS อีเด็ก MS อีเด็ก MS แม่ง ใคร MS ใคร MS ใคร MS ชื่อ MS อยู่ไหน มึงใช่ไหม อ๋อ แล้ว MS อยู่ไหนวะ ไอ้นี่ก็ขี้แตกบ่อยจังวะ แล้วมัน MS อ๋อ ไอ้นี่แหละ MS เหรอ MS MS ใช่ไหม MS เหรอ MS เหรอ S MS ใช้ได้มึง มึงพิมพ์ภูรัวๆ ไหม P O P M S P O P M เขียนอะไรตัวทั้งสอง มา พิมพ์รัวๆ เลย รัวๆ รัวๆ แน่ แน่ เล่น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 
กินตลอดเลย
เชี่ยแมว เล่นละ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  ไม่ตายนะเว้ย วิ่งไวกว่าเว้ย เฮ้ย ฟัน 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 นี่ใครเนี่ย ฟันไม่ เออ ตายไปแล้ว สวย สวย เออ ขี้แตก ขี้แตกครับพี่น้อง ไป C A M S O M S อันนั้นน่ะ C L O W W N C L O W N อะไรไหม นี่ M F จบเวลาแล้ว เลยไปเลย ขี้แตกระเบิดตุ้มตามตุ้มตาม ขี้แตกระเบิดตุ้มตามตุ้มตาม ไฟฟันไหม้ไม่น่าแดกเลย นุกเก ได้ยินพี่นุกเก U N N O O V J K แข็งไป ทำไมกระดูกกระดิ่งไม่ได้วะ F L Y F โอเค <laughs> ก็ได้นี่หว่า ถ้าบอกไม่ได้ใครกระดิ่งไม่ได้เลย อ๋อบักอีกแล้วบัก อ้าวใคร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  U N N O V New What the ไม่ตาย กูไม่ตาย เฮ้ย มันก็มีสองอันได้แหละ นี่ เออกูไม่เอาเป็นนูบ ใครนูบเอ็กกับนูบเอ็มเอสไม่ มันเป็นพวกเดียวกับกูเลย N O P S มันเป็นพวกกูแล้ว I'm on never this is red red the blue sky อ้าว ขี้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  กูยังไม่ตายกูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย เล่นไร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  เล่นไรกัน ดูอยู่เวลา โอ้ย ถ่ายยังไงเอฟโอ้ยน่าเอาอัดคลิปเร็วลืม ไม่ได้อัด ไม่เล่นเลย ว้าวสกายบอลอันนี้อะไรวะเนี่ย สกายบอลเกมอะไรไม่รู้ กระโดดถึงเส้นใจ เนี่ย <laughs> เนี่ย ลั่นเริ่ม หนึ่ง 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 เอ้ย เอาเฮ้ย เอา นึกว่าผ่านด่าน ไม่ได้ละเอียดนะ กูหลบได้ อึ๊บ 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 กูหลบ เอ้ย เหี้ย กูล้ม นี่ไง กระโดดหลบได้ เออ สนุกอะ เอาเหี้ย นี่ไง <laughs> Easy In the morning to the goodbye เจ็บ โอ้ย อ่อนๆ นะน้อง โคตรง่ายอะ ดูดิ โอ้ย ไม่ง่ายละ <laughs> ไม่ง่ายละ เฮ้ย แน่ เอ็ม เอาไปคือตรงนี้เหรอ ขึ้นตรงนี้ก็ไม่บอก เฮ้ย เหี้ย เอ้ย เกือบหล่น Easy อะ easy ก็เหี้ยแล้วดิ นี่ไง ตรงนี้ดีกว่าเยอะ โอ้ ทางนี้ดีกว่าเลย ด่านใหม่ๆ แม่งมีอยู่ เป็นไร เอ้า What the โอเค ค่อยอัดเมื่อกี้แล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวอัดไหมนะครับ แต่คลิปหน้าเดี๋ยวอัดนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอัด ตอนนี้มาปิดคลิปก่อน เหี้ยอะไรเลย น้ำบ้านพ่อเป็นไง เรายังไม่ปิดนะ ยังไม่ปิด อีกนิดเดียว เห็น เออ ลุบลุบลุบ มันมานี่ มานี่ มานี่ เป็นไง เป็นยังไง เฮ้ย เหี้ย ตกใจ ปิดเลยสัตว์